แบบฝึกหัดที่1นะครับ เราจะมีแต่ละข้อให้พิจารณาดูว่าสิ่งที่ให้มาตัวนี้เนี่ย จัดเป็นสินทรัพย์เป็นหนี้สินหรือส่วนของเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ให้ลองทำดูก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาดูเฉลยนะฮะ เราลองมาพิจารณาดูนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นข้อ1นะฮะบอกว่า เงินสดตัวนี้เป็นอะไร เป็นสินทรัพย์ไหมเป็นหนี้สินไหมหรือเป็นส่วนของเจ้าของนะครับ ทีนี้เป็นสินทรัพย์ไหมต้องมาดูนิยามนิดหนึ่งว่า เงินสดตัวนี้เนี่ย จะ เป็นทรัพยากรที่คาดว่าจะมีประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเป็นนะเพราะว่าเงินสดนี่จะเป็น ส่วนหรือทรัพยากรที่เราจะเอาไปใช้นะใช้ในการซื้อของใช้ในการต่างๆพวกนี้นะครับชำระหนี้ก็ได้นะครับ มีประโยชน์ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้จะถือว่าเป็นสินทรัพย์ ถามว่าเป็นหนี้สินไหม เงินสดนี่ในอนาคตต้องชำระคืน ด้วยสินทรัพย์หรือบริการหรือเปล่า บอกไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่หนี้สิน เป็นส่วนของเจ้าของไหมก็ไม่ใช่อีกนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเงินสดตัวนี้เนี่ยเป็นสินทรัพย์ แล้วก็กากบาทที่ตรงนี้นะครับ ลองทำดูในข้อ 2 3 จนถึงข้อ 10 ดูนะครับ แล้วค่อยดูเฉลย